รถกลับ
วันนี้พามาชมที่ดินโฉนดติดคลองน้ำเส้นบ้านนาแก่งคอยตำบลชมไม่ใช่ตำบลชมพี่
ตำบลเขาเพิ่ม
<laughs> ตำบลเขาเพิ่มพี่ตำบลเขาเพิ่มอันนี้แปลง33 ไร่โฉนด
สองแปลง
ไร่ละ แปลงละ33 ไร่2แปลงนะพี่ อันนี้ผมมาถ่ายด้านหลังแปลงเนาะก็จะให้ดูแบบนี้ ด้านอีกที่ว่าเป็นด้านหน้าก็คือ ติดทางคอนกรีตนะพี่
คอนกรีต มีไฟผ่าน
ติดทางคอนกรีตด้านหลังติดคลองนะฮะ ความกว้างของแปลงกับหน้าน่าจะอยู่ประมาณสัก
400 เมตร แปลงละ200 เมตร
แปลงละ200 กว่าเมตรฮะพี่ ความกว้างนะโอ้กว้างมาก
ผู้กำกับการ
เนี่ยพี่อันนี้ก็คือถ่ายอันนี้น้ำคลองมาพี่ น้ำคลองมาฝนเพิ่งตกเนาะ ฝนเพิ่งตกแล้วก็ น้ำก็จะ ขุ่นๆแบบนี้เลย อันนี้ตกไร่ละเจ้าของเปิดมาที่1,200,000เนาะ33 ไร่2แปลง33 ไร่2แปลงฮะ ไร่ละ1,200,000 บาทเนาะ แปลงนี้อยู่ที่ตำบลเขาเพิ่ม
อ๋อ
อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกที่เห็นอยู่นู้นก็วิวเขาใหญ่นะพี่วิวเขาใหญ่อันนี้ภาพจะสั่นหน่อยเพราะมดแดงกัด มดแดงกัด สนใจนะดูที่ได้ทุกวันนะครับ เบอร์โทรก็080 596 6917 ครับ อันนี้ผมมาถ่ายตรงกับข้ามนะตรงกับข้ามแปลงเราอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะพี่ นี่นะ ด้านฝั่งนู้นก็ถนนคอนกรีตน้ำไฟประปาพร้อม น้ำไฟประปาพร้อมกว้าง ด้านท้ายเกาะด้านท้ายนะ แปลง33 ไร่ก็สัก2แปลงนะ กว้าง200 กว่าเมตรโอ้โหสุดยอด
ได้